องเตยแล้วก็จะมีอีกหลายจุดในกรุงเทพมหานครวันนี้ช่วงบ่ายเสกสกลอัตถาวงศ์ดรเสกสกลหรือแรมโบ้อีสาน พร้อมด้วยคุณกรณิตงามสุคนรัตนาสสพลังประชารัฐเขตคลองเตยคือสสในพื้นที่เลยนะครับ เมื่อวันนี้เนี่ยเดินทางลงพื้นที่ไปรับเรื่องร้องเรียนกรณีประชาชนเนี่ยเรียกร้องให้ตรวจสอบเรื่องบัตรคิวการฉีดวัคซีนนะครับ แรมโบ้อีสานลงพื้นที่เองเลยแล้วก็ลงไปยืนยันกับพี่น้องประชาชนเดี๋ยวไปฟังว่าลงไปรับเรื่องแล้วคุยกับชาวบ้านว่าไงบ้างนะ
ตามสื่อมวลชนทราบกันอยู่แล้วนะครับวันนี้เมื่อท่านนายกได้มีบัญชาผมก็รีบลงมาพบปะพี่น้องท่านนายกห่วงใยพี่น้องนะครับชาวคลองเตยทุกคนนะครับอยากให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยในเรื่องของการบริการเข้าถึงการตรวจ เชื้อโควิดการฉีดวัคซีนก็ดีนะครับให้ได้รับความเป็นธรรมอย่างทั่วถึงนะครับไม่อยากให้มีปัญหาและอุปสรรคในการบริหารการจัดการซึ่งขณะนี้ท่านนายกเองนะครับท่าน ตรวจสอบนะครับทุกข้อมูลทุกปัญหาที่พี่น้องประชาชนแม้กระทั่งท่านสสได้ร้องเรียนผ่านท่านไปนะครับดังนั้นวันการลงมาครั้งนี้นะครับในฐานะที่ผมเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีนะครับจะรับเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ท่านประธานชุมชนนะครับและตัวแทนของประชาชนคือท่านสสได้ร้องมาในครั้งนี้แนะนำกราบเรียนท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
คลองเตยนะครับวันนี้สสกรณิตสสพลังประชารัฐวันนี้ก็ขอบคุณนายกที่ฟังเสียงสะท้อนของคนคลองเตยที่มีการร้องเรียนเรื่องการรับบัตรคิวเนี่ยเมื่อร้องเรียนมาก็นำเรื่องให้ตรวจสอบผู้นำชุมชนเนี่ยเข้าไปรับบัตรที่เขตโดยตรงเลยนะอยากให้ทางเขตทำบัญชีที่แท้จริงเพื่อชี้แจงเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีการร้องเรียนมาอย่างต่อเนื่องนะฮะแต่ว่าท่าทีในการรับฟังและเข้าไปตรวจสอบก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ขอชื่นชมอ่าแล้วตอนนี้จากเดิมเนี่ยมีเพียงที่โลตัสพระรามสี่นะอยากให้การกระจายจุดคัดกรองจุดฉีดเนี่ยมีมากกว่านี้ ตอนนี้มีที่โลตัสพระรามสี่และโรงเรียนวัดคลองเตยอยากที่จะให้เพิ่มไปอีกพี่น้องประชาชนจะได้ฉีดกันเยอะขึ้นและเร็วขึ้นอันนี้ก็คือที่คลองเตยแล้ววันนี้มีการตรวจเชิงรุกเนี่ยสามชุมชนย่านมหานาคนะครับในเขตกทมเนี่ย